สวัสดีครับ ผมดรทอยอัครินทร์เทพสิทธิ์นะครับ ผู้ก่อตั้งบริษัทที่ปรึกษา เอ็ม วี พี Consultant เราเป็นบริษัทที่ปรึกษาให้กับองค์กรภาครัฐ และก็เอกชนครับ วันนี้เราจะพามาเรียนรู้กับหลักสูตรที่ชื่อว่าก้าวหน้าในธุรกิจด้วย เอ ไอ ครับ ในหลักสูตรนี้นะครับ เรามีทั้งหมด เจ็ด บทครับ หนึ่ง ครับ ความสำคัญของ เอ ไอ ต่อธุรกิจครับ สอง นะครับ ความเสี่ยงในยุคของ เอ ไอ ที่องค์กรต้องรู้ครับ สาม โอกาสในยุค เอ ไอ ครับ สี่ นะครับ ประโยชน์ของการใช้ เอ ไอ ครับ ห้า นะครับ ผลกระทบของ เอ ไอ ต่อธุรกิจที่ธุรกิจต้องรู้ครับ หก นะครับ การเอา เอ ไอ ไปประยุกต์ใช้กับธุรกิจครับ เจ็ด นะครับ การเปรียบเทียบคุณสมบัติของ เอ ไอ และบทสรุปครับ เราจะพาทุกท่านไปพบกับบทแรกกันก่อน ที่เป็นเรื่องของความสำคัญของ เอ ไอ นะครับ เราอาจจะเคยได้ยินความสำคัญ หรือเคยได้ยินเรื่องราวที่พูดถึงการเอา เอ ไอ เข้ามาประยุกต์ใช้ในธุรกิจจำนวนมาก ในช่วง สามถึงห้า ปีที่ผ่านมาใช่ไหมครับ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ เราอาจจะไม่สามารถหลีกหนีหรือหลบหนีหรือหลบเลี่ยงได้อีกแล้วสำหรับเรื่องของ เอ ไอ มันมีสิ่งที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเราในทุกๆวันครับ เราเลยต้องมาเรียนรู้ครับว่าทำไมมันถึงสำคัญได้ ทีนี้สิ่งที่อยากจะให้เข้าใจและก็เรียนรู้กันก่อนในเบื้องต้นนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของว่า เอ ไอ คืออะไรแบบง่ายๆ เอ ไอ คือปัญญาประดิษฐ์ครับ เป็นลักษณะของโปรแกรมคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับ ที่จะช่วยเราในการปรับปรุงกระบวนการทำงาน เพิ่มประสิทธิภาพ หรือช่วยให้เราตัดสินใจ หรือทำอะไรบางอย่างได้ดีขึ้น เราอาจจะเปรียบเทียบมันกับระบบคอมพิวเตอร์แบบเก่าก็ได้ครับ เพื่อจะได้เข้าใจได้โดยง่าย ในระบบคอมพิวเตอร์แบบเก่านั้นเนี่ย เราจะเห็นว่ามันอาจจะเป็นแค่โปรแกรมอย่างหนึ่งที่เราแค่สั่งการมันไปทำในสิ่งที่เราต้องการ แล้วมันก็ออกผลลัพธ์มาได้อย่างเดียว ตามโค้ดของเราตามข้อมูลของเรา มันก็เหมือนกับเครื่องคิดเลขนั่นแหละครับ ที่เรากดคำนวณเข้าไปบวกลบคูณหาร เราก็จะได้คำตอบอย่างหนึ่งเข้ามาใช่ไหมครับ แต่ เอ ไอ นั้นสามารถที่จะเรียนรู้ได้เพียงแค่เราเขียนสคริปต์ มีการป้อนข้อมูลหรือเขียน prompt เข้าไป ให้มันเป็นผู้ช่วย เราจะได้คำตอบที่มีกระบวนการเรียนรู้ มีการปรับปรุง และก็มีการพัฒนาได้ จนทำให้กลายเป็นเหมือนผู้ช่วยของเราได้ เราจะมาดูตัวอย่างที่คุ้นเคยกันปะครับสำหรับธุรกิจกับการใช้ เอ ไอ เราอาจจะเคยเห็นภาพของการที่เวลาเราไปช้อปปิ้งซื้อสินค้าใช่ไหมครับ ในช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโซเชียลมีเดียตัวไหน เราอาจจะเห็นการตอบที่รวดเร็ว เช็คสต็อกได้ง่าย ตัดสต็อกได้ง่าย สิ่งต่างๆเหล่านั้นนะครับล้วนเกิดขึ้นจากการประยุกต์ใช้ เอ ไอ เข้ามา ในการที่จะทำให้สามารถตอบคำถามที่เราต้องการได้ ผมเคยทำโปรเจกต์ประมาณแบบนี้อยู่ครับ เป็นลักษณะของการเอา เอ ไอ เข้าไปผูกกับระบบแชท เป็นแชทบอทนั่นแหละครับ แล้วเวลาที่มีคนเข้ามาถาม ถามหาร้านอาหาร ถามหาสถานที่ท่องเที่ยว แค่เราป้อนข้อมูลตรงกับคำตอบ ตรงกับสิ่งที่มันมีการเขียนโค้ดเอาไว้ เราก็จะได้คำตอบเหล่านั้น เอ ไอ สามารถทำอะไรได้ในชีวิตประจำวัน เรามาเรียนรู้กันแบบง่ายๆนะครับ ถ้าเราจะหยิบ เอ ไอ เข้ามาใช้เนี่ย เราสามารถที่จะลดขั้นตอนการทำงานในแต่ละวันของเราได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นงานที่เราจะต้องทำอย่างซ้ำซากหรือจำเจ งานที่จะต้องมานั่งสรุปยอด สรุปสต็อก เตรียมข้อมูลต่างๆ หรือแม้กระทั่งการที่เราจะต้องมาเขียนสคริปต์ การทำคอนเทนต์ลงในโซเชียลมีเดียในสื่อออนไลน์ สิ่งต่างๆเหล่านี้ เอ ไอ สามารถเข้ามาช่วยได้ครับ และยิ่งไปกว่านั้นในปัจจุบัน เอ ไอ ถูกพัฒนาเยอะมากครับ เราสามารถให้มันช่วยในการทำเอกสารใน document ต่างๆ ในระบบต่างๆ ทำ present ทำนำเสนอ หรือการวิเคราะห์ข้อมูล และการตัดสินใจในข้อมูลได้ นี่คือข้อดีของ เอ ไอ ที่จะมาช่วยธุรกิจในการยกประสิทธิภาพให้เกิดขึ้นนะครับ วันนี้เราคงหนีจาก เอ ไอ ไม่ได้ เราคงจะต้องใช้มันให้เป็น ใช้มันให้เป็นผู้ช่วยคนหนึ่งครับ ในการทำธุรกิจของเราให้ประสบความสำเร็จ และก็รองรับการก้าวสู่โลกในอนาคตได้ครับ ความสำคัญของ เอ ไอ หรือประโยชน์ที่เราจะยังได้นะครับ มันยังมีอีกเทรนด์หนึ่งที่น่าสนใจมากๆ คือการที่เราหยิบเอา เอ ไอ มาใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลครับ แน่นอนว่าพอเราพูดถึงเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูลธุรกิจจำนวนมาก หรือแม้กระทั่งตัวเราเองครับ เรากังวลกับการวิเคราะห์ข้อมูลแน่นอนครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงบการเงิน ข้อมูล Data จากฝั่งของลูกค้า หรือข้อมูลจากฝั่งของ Supply ที่เป็นเรื่องของวัตถุดิบ หรือสินค้าที่เราจะต้องเตรียมในการบริหารจัดการ สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นข้อมูลจำนวนมากและมหาศาล เราอาจจะต้องรู้ข้อมูลในเรื่องของการใช้ stat หรือทางสถิติในการวิเคราะห์นะครับ มันไม่ได้ง่ายเหมือนแค่การบวกลบคูณหาร แต่เราต้องเข้าใจทั้งข้อมูล เข้าใจสมการ เข้าใจสูตร ตรงนี้จะหมดปัญหาไปได้ครับ เมื่อเรามี เอ ไอ เข้ามา เอ ไอ จะเข้ามาช่วยเราในการวิเคราะห์ข้อมูล ตัดแต่งชุดข้อมูลต่างๆ ให้มีประสิทธิภาพที่มากขึ้น ผมอยากจะยกตัวอย่างหนึ่งครับที่ผมเคยใช้ในชีวิตประจำวัน เรามีการเอาข้อมูลบางอย่างครับ โยนเข้าไปใน เอ ไอ เลย แล้วก็ให้มันช่วยในการสรุปข้อมูลให้ เราจะเห็นข้อมูลที่สำคัญ เห็นข้อมูลที่มันชัดเจนจริงๆครับ ทำให้เราสามารถหยิบข้อมูลมาตัดสินใจได้เลย หากคุณจะต้องสั่งพนักงานคนหนึ่งให้ทำแบบนี้ ลองคิดดูสิครับว่าจะต้องใช้เวลาเท่าไหร่ คุณอาจต้องใช้เวลา หนึ่ง วัน สอง วัน หรือ หนึ่ง สัปดาห์ กว่าจะได้ข้อมูลที่พร้อมตัดสินใจ คำถามคือในโลกปัจจุบัน การได้รับข้อมูลภายใน หนึ่ง วัน สอง วัน หรือ หนึ่ง สัปดาห์ คุณตัดสินใจทันหรือไม่ ยิ่งถ้าคุณต้องค้าขายหรือทำธุรกิจบนโซเชียลมีเดียหรือบนออนไลน์ การที่มันข้อมูลของมันนั้น late เกินกว่า หนึ่ง ชั่วโมง สอง ชั่วโมง คุณอาจจะไม่สามารถปรับปรุงกลยุทธ์ใดๆได้ครับ ดังนั้นการที่คุณมี เอ ไอ คุณจะได้ข้อมูลที่สะดวก รวดเร็ว แล้วก็หยิบไปใช้ประโยชน์ได้ ธุรกิจที่ไม่ได้มีการเอาข้อมูลมาใช้ ไม่ได้เอา เอ ไอ มาใช้จะเกิดอะไรขึ้นครับ การตัดสินใจจะเกิดขึ้นบนการเดาล้วนๆครับ และการเดามันมีโอกาสที่จะต้องเป็นความเสี่ยง ที่ธุรกิจอาจจะต้องตัดสินใจผิดพลาด ลงทุนผิดพลาด หรือไม่สามารถแก้เกมทางธุรกิจได้ ดังนั้น เอ ไอ เข้ามาช่วยตรงจุดนี้ครับ และก็เหมาะมากๆนะครับสำหรับธุรกิจที่คุณอาจจะไม่ได้มีงบประมาณเยอะในการจ้างคน หรือมีงบประมาณในการที่จะต้องจัดจ้างบริษัทที่ปรึกษาเข้ามาทำงาน เอ ไอ ก็จะเข้ามาตอบตรงนั้นได้ครับ แล้วก็ช่วยให้คุณผ่านพ้นไปได้ครับ ในบทต่อไปนะครับ เราจะไปพบกับเรื่องของความเสี่ยงของการใช้ เอ ไอ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าเราใช้มันอย่างเต็มที่เลยในแต่ละวัน แต่เราอาจจะไม่ทันระวังครับว่ามันมีความน่ากลัวหรือความเสี่ยงอะไรบ้าง เดี๋ยวไปพบกันครับ